อ่าสวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ครับผมเด่นณัฐพงษ์ ชายมงคลเกอร์ครับครับ
วันนี้มาทำแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกวันมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญ
ครับ
วันนี้เจอใครครับ
เพชรบางหินครับ
เพชรวังหิน อ่าวันนี้เขาใส่สีเสื้ออะไรนะเพชรวังหินหมูทวีศักดิ์ป่ะ
ครับน้องทวีศักดิ์เล็กครับ
ใช่ไหมหมูทวีศักดิ์เล็กนะเคยเจอกันไหม
เคยครับ
อ่าเป็นไงผล
ผมชนะมาครับ
เราเคยชนะเขามาหนึ่งครั้งอ๋อตอนพี่นัดสัมภาษณ์เข้าไปเมื่อกี้ก็บอกว่าหมูเบียดเบียดเลย
ครับ
ใช่ไหมเบียดเบียดเลยนะวันนี้ถ่ายทอดทางพลายทีวี
ครับ
ใช่ไหมเปิดเอ่อคู่เจ็ด
ครับ
คู่เจ็ดทางพลายทีวีแล้วเราซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์ได้คู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครมั่ง
บางไพโก้บางไพพิฆาตพี่พี่เพื่อนใคร
อ่าลุมลุมปั้มเลยนะลุมลงนวมช่วยกันปั้มช่วยกันลงนวม
ครับ
นะแล้วก็ค่ายเราอยู่ที่ไหน
ยโสธรครับ
ยโสธรเราเป็นคนจังหวัดอะไร
คนอำนาจเจริญครับ
คนอำนาจเจริญแต่มาซ้อมอยู่ที่ยโสธรนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าแล้วครับ
สิบห้าละเต็มมาเนาะ
ครับ
นะแต่สามสองเต็มละอ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าถ่ายทอดทางพายทีวีนะติดตามครับ